แบบกระทงน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้เราประดิษฐ์มาจากใบลำไยค่ะ ก่อนอื่นนะเราก็จะมาพับในส่วนของกลีบใบพัดนะคะ ใบลำไยเรานำมาตัดนะคะ ส่วนหัวส่วนท้าย จากนั้นเรานะคะจะเริ่มพับจากส่วนหัวของเขา ค่อยๆพับแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พับขึ้นพับลงแบบนี้ค่ะ ค่อยๆจับในส่วนของตัวท้ายของเขาไว้นะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้แม็กลวดเย็บเอาไว้เลย จากนั้นก็จะนำมาติดตกแต่งในส่วนของฐานหยวกกล้วยนะคะ ก็ติดจนล้อมรอบเลยค่ะ เว้นระยะช่องว่างนะคะให้ดี กลีบใบไม้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นใบอื่นๆได้เช่นกันนะคะ ใบมะม่วงก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่มีใบลำไยใช้ใบมะม่วงได้นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้เลยค่ะ ด้านในเราก็ใช้เป็นดอกบานไม่รู้โรยนะ นำมาตกแต่ง แล้วตรงกลางก็ใช้เป็นดอกดาวเรืองค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของกระทงวันนี้ของเราน่ารักมากๆเลยค่ะ